สวัสดีครับ ผมช่องไอป่า1994นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับ อันนี้จะเป็นผ้าใบนะครับไว้กันแดดเนาะ ราคา 50 บาทนะครับ ขนาด 2 เมตรคูณ2เมตรนะครับ เดี๋ยวลองแกะสินค้าให้ดูนะครับ ครับนี่นะครับแกะมาเนาะ ก็เดี๋ยวลองดูความหนา ก็ 50 บาทก็โดยรวมก็โอเคนะครับ เอาไปกันแดดได้เนาะ มันจะมีสีดำกับสีฟ้านะครับ เขามีเย็บมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เนาะ โอเค ก็คืออันนี้ผมสั่งมาเนาะ2 เมตรคูณ2 เมตร ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับนี่เนาะ ก็ เผื่อแบบใครอยากสนใจนะครับ เพราะว่าละ50 บาทเนาะไม่แพงจริงๆไม่มีหลายไซส์นะครับ มีหลายไซส์เลยแหละ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งแบบที่อยู่ในการสั่งซื้อเนาะไว้ด้านล่างนะครับ ให้สามารถไปสั่งซื้อได้นะครับ ก็ราคาถือว่าถูกนะครับ แล้วก็คุณภาพก็ดีอยู่ ความหนาโอเคนะครับ กับราคาเนาะ เดี๋ยวทิ้งที่อยู่ในการสั่งซื้อไว้ด้านล่างนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ